วันนี้พวกเราอยู่กันในด่านกระโดด tower สูง ที่เราจะต้องวิ่งหนีหมายเลขหกสิบเจ็ด
เขายืนอยู่ข้างหลังเราพี่ฝน
ใช่ ตอนนี้เราจะต้องรีบหนีไป
ถ้าเรื่องหนีแล้วก็ตามฉันมาได้เลย
เร็วเข้าเร็วเข้า เราจะต้องรีบกระโดดผ่านไปให้ถึงด้านบนหอคอยนะ
โดดไม่ยากพี่ฝนกระโดดตามมาเร็วเข้า
นี่ไงด่านกระโดดตรงนี้เป็นด่านกระโดดสีฟ้า
ด่านกระโดดสีชมพูแล้ว
สีชมพูแล้วเหรอ
ระวังทางหาย
เร็วเข้าเร็วเข้า เขาตามมาหรือเปล่า
แล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายหล่นเหรอ
ฉันลืมกระโดด
เพราะฉะนั้นตอนนี้นายจะต้องรีบกระโดดมา
ไม่ต้องห่วงพี่ฝนไปกันก่อนได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนกับว่าจะมีใครตามพวกนายมาเลย
มีใครตามฉันมางั้นเหรอ
หรือว่าจะเป็นหมายเลขหกสิบเจ็ดหรือเปล่า
หมายเลขหกสิบเจ็ดวิ่งตามเรามางั้นเหรอพี่ฝน
ใช่ นี่ไง เขาตามเรามาจริงๆด้วย
อยู่ที่ไหนเนี่ย
เขาอยู่ข้างนอกแล้ว ตอนนี้เราจะต้องรีบกระโดดไป
แบบนี้ไม่เรียกตามแล้วเขานำเราไม่ใช่เหรอ
เขานำเราเหรอ
นั่นไงเขายืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
จริงด้วย พี่เอกระวังให้ดีนะ
ไม่ต้องห่วงเลยพี่ฝนตอนนี้พี่เอกกระโดดผ่านไปแล้ว
ข้างหน้ามีกับดักหรือเปล่า
มีกับดักแต่ไม่เป็นไรผ่านได้
ผ่านได้แน่นะ
ผ่านได้สบายๆเลยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ดูเหมือนกับว่าบันไดน่าจะหายไป
ไม่ใช่แค่บันไดหายพี่ฝนแผ่นพื้นก็หายด้วย
แผ่นพื้น แผ่นบล็อกนี้นะเหรอ
ใช่แล้วเขามีเครื่องหมายตกใจให้ด้วยนะ
จริงด้วย แบบนี้ไม่ได้การแล้ว เราอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง เขาอาจจะตามเรามาก็ได้
พี่ฝนระวังบล็อกเลเซอร์ด้วยนะ
นี่ไงพลังงานลดของจริงเลย
กระโดดดีๆตรงนี้มีกำแพงขวางอยู่
กำแพงขวางอยู่ เพราะฉะนั้นจะต้องกระโดดอ้อมมา แล้วก็มีเลเซอร์ระหว่างทางด้วย
พี่ฝนอย่าเพิ่งกระโดด
ถ้านายไม่บอกฉันแล้วก็ฉันกระโดดผ่านไปแล้วนะ
กระโดดผ่านได้ไงหายไปเลยเห็นเปล่า
จริงด้วยบล็อกหายไป แต่ตรงนี้มีบล็อกกำแพงขวางทางอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกระโดดอ้อมไป
ทำไมถึงมีเลเซอร์แบบนี้ด้วยเนี่ย
เลเซอร์เต็มไปหมดเลย เป็นกับดักแน่นอน เดี๋ยวก่อน เหมือนกับว่าจะมีใครตามพี่ฝนมา
ใครตามพี่ฝนมางั้นเหรอ
หมายเลขหกสิบเจ็ดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจพี่เอกไปก่อนนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบไปปุ๊กปิ๊กรีบไปเร็วเข้า
พี่เอกหล่นลงไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
พี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
พี่เอกตกลงไปข้างล่างพี่ฝน
อยู่ที่ชั้นสีชมพูเหรอ
ใช่ตกลงไปชั้นเดียว
ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้เราสามารถกระโดดผ่านได้ แต่เดี๋ยวก่อน มีบล็อกที่มีเครื่องหมายตกใจอยู่
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ฉันเหยียบปุ่มแล้วบล็อกสีดำหายไปอ่ะ
แสดงว่าน่าจะเป็นกับดักอย่างแน่นอนเลย
ถ้าอย่างนั้นอยู่ไกลๆดีกว่า
เดี๋ยวก่อน นี่ไงจริงด้วย บล็อกหายไป
พี่เอกจะไปแล้วนะ
ระวังให้ดีนะ มีบล็อกบางอย่างที่เป็นบล็อกล่องหนด้วย
จริงเหรอ
ข้างหน้านี้คืออะไรอ่ะ
ระวังพี่ฝนเป็นบันไดเลื่อนแบบรวดเร็ว
บันไดเลื่อนแถมมีเลเซอร์ระหว่างทาง พวกนายจะต้องระมัดระวังนะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ฉันถนัดอยู่แล้ว
ผ่านมาได้แบบสบาย
ไปเลยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนบันไดมีแสงสว่างเหมือนกับว่าจะมีเลเซอร์นี่ไงเจอบล็อกเครื่องหมายตกใจ
เดี๋ยวก่อนบล็อกหาย
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายหายไปไหนอ่ะ
ฉันกระโดดตามไปแบบติดๆเลย
กระโดดตามมาไม่ได้นะแบบนี้ดูท่าทางแล้วน่าจะมีกับดักอย่างเยอะเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวแป๊บเดียวปุ๊กปิ๊กก็ตามมาทันละ
จริงด้วยปุ๊กปิ๊กเขากระโดดเก่งมากๆเลเซอร์อันนี้ พลังงานลดไปเลย
ระวังบล็อกหายด้วยพี่ฝน
จริงด้วยมีบล็อกข้างหน้าที่หายไป แบบนี้พวกเราจะสามารถชนะด่านนี้ได้หรือเปล่า
พวกเราต้องชนะอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราจะต้องรีบกระโดดไป ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
ฉันกำลังขึ้นมาแล้วตอนนี้อยู่สีส้ม
สีส้มแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าอยู่สีส้มแล้วแบบนี้อีกสองชั้นก็ผ่านด่านแล้วล่ะนะ
กำลังจะขึ้นไปสีม่วงแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
อะไรบางอย่างที่หางตา
หมายเลขหกสิบเจ็ดตามมาหรือเปล่า
งั้นพี่เอกจะกระโดดนำหน้าไปก่อนนะ
กระโดดนำหน้าไปก่อนได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะรอปุ๊กปิ๊กก่อนก็แล้วกันปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
กำลังขึ้นไปแล้วพี่ฝน
ฉันยังมองหานายไม่เจอเลย
ไม่เจอจริงอ่ะ
ใช่ฉันมองหานายไม่เจออ๋อนั่นไงเจอแล้วนายอยู่ที่ชั้นสีม่วงตอนนี้ถ้าพวกเราสามารถกระโดดผ่านมาได้นายจะมาถึงด้านบนที่เป็นชั้นสีเหลืองแล้วนะ
เมื่อกี้ไม่เจอก็ไม่แปลกเพราะว่าฉันอยู่ข้างนอกหอคอย
เดี๋ยวก่อน ระวังกับดักเลเซอร์
ไม่ต้องห่วงกระโดดได้สบายๆ
หมายเลขหกสิบเจ็ดตามนายมาหรือเปล่า
เรื่องนั้นฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ฝน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องกระโดดมาที่เส้นชัยก่อนแล้วล่ะ
เรามาถึงเส้นชัยแล้วทุกคน
แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราสามารถผ่านด่านนี้ได้แล้วอย่างนั้นเหรอ
น่าจะผ่านด่านแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน แต่ฉันคิดว่า ด่านนี้ น่าจะง่ายเกินไปหรือเปล่า
เขาก็ไม่เห็นตามเลย
หรือว่าจะมีกับดักที่อื่นอีกหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นรับรางวัลแล้วลงไปสำรวจดูข้างล่างกันดีกว่าพี่ฝน
หรือว่าจะให้เรารับรางวัลแล้วคราวนี้เขาจะตามเรามา
ฝั่งนี้มีทางกระโดดที่ชั้นล่างด้วยนะ
เส้นทางกระโดดไปต่อหรือว่าจะเป็นประตูถัดไปหรือเปล่า
เรื่องนี้ไม่แน่ใจลงไปสำรวจกันดีกว่า
นี่ไงรับรางวัลมาแล้วเรากลับมาอยู่ที่เดิมเฉย
ไม่เห็นมีทางออกไปข้างนอกเลย
จริงด้วย ไม่เห็นจะมีทางออกไปแล้วพวกเราจะทำยังไงกันดี
ถ้าอย่างนั้นลองกระโดดขึ้นไปใหม่ดีไหมพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนกับว่าจะสังเกตเห็นบันได
ฉันกำลังจะบอกว่ามีบันไดตรงนี้ด้วยนะ
จริงด้วยมีบันไดเป็นบันไดล่องหนหรือว่าคราวนี้เขาจะวิ่งตามพวกเรามาหรือเปล่า
เขาวิ่งตามมาหรือเปล่า
นี่ไงจริงด้วยเขากำลังตามพวกเรามา
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนต้องรีบกระโดดขึ้นมาแล้วนะ
รีบกระโดดไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนรีบกระโดดขึ้นมาเถอะ
มาแล้วมาแล้วตอนนี้จะต้องกระโดดไปใหม่
ทางนี้ทางนี้พวกเรารออยู่นี่
เร็วเข้ารีบไปเร็วเข้าแต่เดี๋ยวก่อนสะพานหายไป
ทำไมกระโดดสูงจังเลย
กระโดดสูงเหรอ
ใช่แล้ว
ทำไมพี่ฝนกระโดดไม่สูงเลย
เดินใหม่
เดินใหม่เหรอ
ใช่เมื่อกี้ฉันกระโดดขึ้นมาข้างบนเลยอ่ะ
จริงเหรอฉันกระโดดขึ้นไปไม่ได้ทำยังไงดีหรือว่าตอนนี้ หมายเลขหกสิบเจ็ดเขากำลังตามมา
เท่าที่มองดูเนี่ยฉันไม่เจอเลยนะพี่ฝน
เขาอยู่ข้างหน้าเราหรือเปล่า
เขาอยู่ข้างหน้าเราจริงด้วย
ไหนอะ
นั่นไงอยู่ข้างหน้าเรา
จริงด้วยเขาอยู่ข้างหน้าเราเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบกระโดดไปดีกว่า
พี่กระโดดนำมาแล้วพี่ฝน
บล็อกหายไปปุ๊กปิ๊ก
ไม่ต้องห่วงฉันกำลังกระโดดตามไป
กระโดดผ่านไปได้ยังไงกันเนี่ยฉันจะต้องรีบกระโดดผ่านไปบ้างแล้วล่ะ
เรียบร้อยเราผ่านครบทุกคนแล้ว
เราผ่านด่านแล้วแต่เดี๋ยวก่อนระวังให้ดีบันไดตรงนี้หายไป
บันไดหายฉันลืมบอกอ่ะ
แล้วก็ บล็อกตรงนี้มีเครื่องหมายตกใจบล็อกจะหายไป
ระวังด้วยพี่ฝนตรงนี้เลเซอร์เยอะมากๆ
ใช่มีเลเซอร์เยอะมากๆระวังให้ดีพลังงานลดลงไปแล้ว
อย่าลืมกระโดดอ้อมกำแพงด้วย
กระโดดอ้อมกำแพงใช่นี่ไงฉันกระโดดผ่านมาได้ยังไงกันเนี่ย
ระวังด้วยนะตอนนี้พี่ฝนโดนเลเซอร์เยอะมากเลย
พลังงานลดไปเยอะมากๆเลยแต่เดี๋ยวก่อน พี่เอกมีใครตามมาหรือเปล่า
ไม่เห็นมีใครตามพี่เอกมาเลยพี่ฝน
หมายเลขหกสิบเจ็ดไม่ตามมาเหรอ
ไม่เจอนะ
ไม่เจอจริงๆเหรอ
ไม่เจอเพราะว่าเมื่อกี้พี่เอกก็กระโดดตามพี่ฝนมานี่
หรือว่าเขาจะอยู่ด้านหน้าเราหรือเปล่า
ต้องลองกระโดดไปดูแล้วล่ะ
เลเซอร์ตรงนี้เยอะมากๆจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ระวังด้วยพี่ฝนระวังตก
ระวังจะหล่นนะเขามีกำแพงเป็นเขาวงกต
ทุกคนมานี่เร็ว
พี่เอกเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กมีอะไรบางอย่างอยากจะบอก
เดี๋ยวตามไปกระโดดยากตรงเนี้ย
กระโดดข้ามกำแพงมาได้เลย
กระโดดแล้วแต่ว่าบางทีกระโดดแล้วเหมือนจะหล่น
จริงด้วยเป็นกับดักระวังให้ดีเจอกำแพงตลอดเวลา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังด้วยนะถ้าออกไปจากด่านนี้แล้วก็เราอาจจะเจอเขาก็ได้นะ
ไม่เจอแต่ว่าตรงนั้นเป็นกับดักนะพี่ฝนนะ
ไม่เจอหมายเลขหกสิบเจ็ดเหรอ
ใช่แล้วไม่เจอหมายเลขหกสิบเจ็ดเลย
หรือว่าเขากำลังตามพวกเรามาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะว่าพี่เอกก็ไม่เจอเหมือนกันพี่ฝน
นี่เรากระโดดผ่านด่าน มาแล้วถึงสองครั้งด้วยกัน แต่ว่าเขายังไม่ตามมาอีกเหรอ
หรือว่าเขาจะไม่ตามน่ะ
จริงด้วยเขาไม่ตามเรามา
เขาคงจะไม่ตามนะแสดงว่าด่านกระโดดนี่เป็นด่านกระโดดที่ง่ายที่สุดเลยสิเนี่ย
ก็น่าจะใช่นะ ด่านกระโดดที่นี่เป็นด่านกระโดดที่ง่ายที่สุดเราสามารถผ่านด่านมาได้ทุกคนเลย
ดีจริงๆเลยนะพี่ฝนนะ
แต่เดี๋ยวก่อน บล็อกหายไป
บล็อกหายก็กระโดดข้ามมาได้เลย
แล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ
ฉันหล่อน
แล้วนายหล่นไปได้ไงอ่ะ
บล็อกสะพานหายไปนะพี่ฝน
บล็อกที่มีเครื่องหมายตกใจหายไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้นี้เราสามารถกระโดดผ่านมาได้แล้วนี่นะ
ใช่รอบแรกกระโดดผ่านได้รอบที่สองกระโดดไม่ผ่าน
กระโดดไม่ผ่านได้ไงปุ๊กปิ๊ก
กระโดดไม่ผ่านไปแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรงั้นพวกเราเป็นกำลังใจให้นายรับรองได้เลยว่าทุกคนจะสามารถกระโดดผ่านด่านนี้ได้อย่างแน่นอนแหละ